เอาล่ะรอบนี้ผมเล่นซูก้าตามที่มีน้องคนหนึ่งขอไว้ ผมไม่ได้เล่นซูก้านานแล้ว รอบนี้ก็อาจจะไกลๆหน่อยสำหรับคนที่ขอตัวอื่นมาก็รอก่อนกำลังฝึกอยู่ เริ่มมาก็ต้องทำหน้าที่ของการเป็น offlane ที่ดี โดยการเฮ้ยไอริขอ buff ได้เปล่าอ่ะ แบบนั้นคงไม่ได้หรอกนะซูก้านายรีบกลับไปเล่นของนายซะ โหงกว่าไปแล้ว รอบนี้ผมยืนเลนเจอกับ Wonder Woman แต่ผมอยากลองของโดยการเข้าไปตอดหนึ่งชุด และก็รีบถอยออกมา เพราะว่าถ้าผมอยู่สู้กับเขาแล้วก็ต้องสู้ไม่ไหวแน่ๆยกเว้นจะมีเวลเยอะกว่านี้ หรือไม่ก็ของเยอะกว่านี้ ทางที่ดีก็คือการรอ def creep อยู่ในป้อม แล้วก็ไป gank เลนกลาง หรือไม่ก็ไปดูนก โอ้วันเดอร์ดักผมไว้ ผมไม่มีทางอื่นนอกจากสู้ และดูเหมือนว่า ผมจะชนะเขาได้ฮะ ถ้างั้นนกตัวนี้ก็เป็นของผมเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นเขาจะไม่ยอมและกลับมาเปิดศึกแย่งชิงนกกับผมใหม่ เอาละถ้าอยากจะวัดอีกรอบก็ได้เลย ดูเหมือนว่า damage ผมจะไม่เพียงพอที่จะฆ่าเขาได้ฮะ คงต้องรอโอกาสต่อไป เอาล่ะถ้าไม่กลับบ้าน ก็คงไม่รอดแล้ว เก็บไปหนึ่งเป็น First Blood ของทีม ตอนแรกผมกะจะอยู่เอา creep ต่อ แต่ลาวิลที่เลนกลางเขาหายไปแล้ว เป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นมาหาผมก็ได้ เอาล่ะตอนนี้ผมต้องหาเหยื่อเพิ่ม นั่นก็คือลาวิลผู้โชคร้าย เอาล่ะรีบๆฟาร์ม creep แล้วเอาเงินมาแจกเร็วๆสิ โอเค เขาโชคดี งั้นเราก็กลับเลนแบบมือเปล่าแต่เดี๋ยว เจ้าเป็นใครนะ่ะทำไมถึงมายืนหลับตรงนี้ล่ะ มีอะไรให้ข้าช่วยไหม ขอทุบหน่อย 5 ชั่วโมงผ่านไป หลังจากที่ผมสู้กับวันเดอร์อย่างดุเดือดและยาวนาน สุดท้ายผมก็ชนะเขาได้ โดยที่ตัวผมไม่ได้รับบาดแผลอะไรเลย เอาล่ะ ผมกำลังเดินกลับเลน และผมก็เจอท่าการเดินของไฮยาเตะ ซึ่งมันบ่งบอกว่าเขาหลุดแน่ๆ ผมก็เลยมาดักหน้าเขา และก็เก็บไปหนึ่งตัว กลายเป็น offlane เนี่ยมันก็น่าเบื่อนะแต่ดูเพื่อนบวกกัน เอาล่ะ คงถึงเวลาที่เราต้องเปิดบ้างแล้ว ผมทำการบวกกับวันเดอร์อย่างดุเดือดและนัวเนีย ผมกดทุกอย่างที่กดได้ หมายถึงกดทุกอย่างที่กดได้จริง ๆ เมื่อกี้คงไม่เห็นว่าผมกดอะไรพลาดไปนะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมกำลังซุ่มโป่งอยู่ แล้วจู่ๆ เพื่อนก็ได้ลากไฮยาเตะมาหาผม เป็นเหยื่อโอชาจริงๆ จะหนีไปไหน เก็บไปหนึ่ง ทีนี้ก็ตามต่อด้วยลาวิลและก็คริกซี่ เข้ามาแล้ว เก็บคลิกซี่ไปก่อน แต่คงเก็บลาวิวไม่ไหว ผมว่าคงเก็บได้แล้ว ภาพจำมันคุ้นๆนะ แต่ผิดที่ว่าเขาตายแค่นั้นเองอ่ะ เอ้าเจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย ให้ข้าช่วยไหมชิกัดยูด หลังจากที่ผมลาดคลิปเขาได้ ผมก็เต้นเยาะเย้ยอย่างสบายใจ เต้นต่อ อาเจ้าเอ้ยอาเจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอีกแล้ว บวกกันไม่รอผมอีกแล้ว จังหวะนี้ผมมาเพื่อลาด แต่ก็ว่าวไปหนึ่งตัว แต่ก็ยังดีที่เหลือไฮยาเตะ และผมก็ว่าวไปอีกหนึ่งตัว ใช่ ผมมาเพื่อลาด แต่ผมไม่ได้อะไรเลย ทุกคนเคยได้ยินคำว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษหรือเปล่า ใครๆก็อยากถูกเรียกว่าวีรบุรุษทั้งนั้นแหละ แต่คำนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เราต้องเข้าไปหามันเอง แต่ถ้าว่า damage ไม่เพียงพอ ผมต้องถอยก่อน และรอโอกาสที่จะกลับมาแก้แค้น เอาล่ะคำว่าวีรบุรุษกำลังจะมาแล้ว อ้ว ผมตายฟรี โอ้ย เจ้าเหยียบตีนข้านะรู้ไหม แต่วันพระไม่ได้มีหนเดียว โอกาสของผมมันมาอีกแล้ว ฮายาเตะ ลาก่อน ลาก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ผมหนีก่อนละ บ๊ายบาย ผมกลับมาแล้ว เอาละ รอบนี้ต้องเป็นวีรบุรุษให้ได้ นี่ไง last shot เอาละ โอกาสนี้ ทุกคนคิดว่าผมจะทำอะไร แน่นอนว่าผมต้องทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ใช่แล้วผมเดินถอยกลับมา แต่ผมถอยกลับมาเพื่อรอโอกาสต่างหากเล่า เอาละผมแกล้งจะเป็นเลงคลิกซี่ แต่ความจริงแล้วผมเล็งลาวิล ผมเก็บไปได้แล้วก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็ว ผมกลับมาตั้งหลักและรอโอกาสที่จะเก็บเพิ่ม โอกาสมาแล้ว ได้เวลาที่ทุกคนจะเรียกผมว่าวีรบุรุษสักที เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง และผมก็ ตายอีกรอบ ตรงนี้มีมดด้วยนี่ ว่าไงวันเดอร์ ขอลาดมังกรหน่อย เอาละผมต้องหนีแล้ว เพราะเขา damage แรงมาก ไม่ อย่าตามมา ผมตายอีกหนึ่งรอบ ฝากแก้แค้นให้ด้วยนะ โอเค เพื่อนผมตายหมดเลย เอาล่ะ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังขึ้นบ้าน ผมต้องรอโอกาสเก็บลาวิลให้ได้ เรียบร้อยได้เวลาหนีแล้ว โกย อย่า อย่า เอื้อ ตายอีกแล้วเหรอ อย่าเหยียบขาดิ และแล้ววีรบุรุษตัวจริงก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ชายคนนั้นก็คือ ไอริ เขาทำการตุ๋ยบ้าน และก็นำชัยชนะมาให้พวกเรา เดี๋ยวนะ ไอริสเป็นผู้ชายใช่ไหม